บ้าแล้วดูดีๆ
ไหน
หายถึงกับเรา
เอ
ขอไข่อยู่ในลาเวลิกูดต่อไป
อขอไข่ ตัวต่อไปอะไรลูก
อะไร
ตัวอะไรคะ
หึตัวอะไรคะ
ดูดิ
อ่าดูข้างหน้า ตัวอะไรคะ
ตะวันพัน
ผิดค่ะ
ตะวัน
ดอชาดา
เอา ลอนฟัง
ก็เมื่อกี้มันบอกถูกรจดาสองพันอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
โอเค โอเค ยกโทษให้ อันนี้ตัวอะไร
หญิงโบป้า
ทอผู้เท่านะเนี่ย
กันสักเต็นยัง
โอ้ย พูดผิด ทอนมนโทพูดผิด นี่ทอนมนโท
แล้วก็อาขาว
เออ
เออ
อันนี้ตัวอะไร ฮะ
อืม
ตัวอะไร
ข้าวจริงยัง
โอเค นี่ตัวอะไร
ฮาลาที่ยอม
ฮะ
ฮาลาที่ยอม
อะไรอะเจ๊
อะไรนะเออเราจุฬาสวมพาเอ้ยเราจุฬาพระพยองมันก็พูดสุดกันแหละเราจุฬาพระพยอง
เจ๊เจ๊ก็ไม่รู้เรื่อง
ข้าวหอมรู้
อ่า
ข้าวหอมพูดถูกแล้ว
อ่า แล้วตัวนี้อะไร
พระยองพระยอง
พันทันหลอติดกล้วย
นี่ตัวอะไร
อันนี้จะเป็นสีฟ้ายาวมัน
ฮะ
มันหมุน
พอพาน
หมุน อารมณ์หมุนเนี่ยยาวยาวยาวแบบนี้แล้วเด็กก็ติด
นี่ตัวอะไร โอเค
แต่มีปานเขาพันได้แล้วทำหัวแบบนี้
อันนี้ล่ะ
เออพอฟันมันจะยาวๆเขา
เออ
ยาว
บอกว่ามันเหมือนพอ
อันนี้ล่ะ ตัวอันนี้ล่ะ
หมุนเหมือนนี้
ฟัน
อ๋อ มันเหมือนกัน
คล้ายๆกันนะ
หาย
แล้วอันนี้ล่ะ
แบบนี้ยังทีเพราะมันไม่มีมันไม่ มันไม่มีโชจานนะมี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 ต่อพันแล้วนะแบบนี้นะเนี่ย
เออ จ้ะ
อ๋อมันคล้ายๆกัน
ฟอฟัน ใช่มันคล้ายๆกันฟอฟันมันจะหางยาวใช่ไหมลูก
แต่ กายมันไม่มีมันไม่มีมันมีแบบพันแบบนี้
จ้ะ
อืม โอเค
อืม
ในตัวนี้อะไร
อะไรก่อนก่อนจุดสับ
โอ้ย
โม
สิริเลียนหูยเหมือนอันนี้ตัวอะไร
ไข่ไข่ฟ้า
โอเคแบบนี้
ใกล้ใกล้กัน
อันนี้ล่ะ
ดีดีเออ
อันนี้อะไร
อืม
จะดูข้างหลังทำไม
เออข้าตับ
นางจะรู้รูป
ตุง
ไม่ต้องดู
นางรู้รูปถ้าไม่รู้รูปนางไม่รู้
อันนี้อะไร
เราจะทำดี
ฮะ
เราจะทำดี
อะไร
เราต้องตับี
ดูด
ผิด บีบีไม่รู้จักเหรอ
เข้าฟังที่นี้
บีบีไม่รู้อ่ะ บีบีไม่รู้กอไก่ถึงฮอละฮูบเลยอ่ะ ตายแล้ว เข้าโรงเรียนได้ไงเนี่ย เข้าโรงเรียนไม่ได้แล้วแหละ
แม่เลี้ยงหน่อยแม่เลี้ยงหน่อยแม่
ๆฮะ.